สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน
สวัสดีครับ ผมวารินทร์สัจเดล ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Travel Talk ครับ รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารเชิงลึกด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้หัวข้อที่เราจะชวนวิทยากรของเราพูดคุยนั้น เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับมาตรฐานของผู้ประกอบการและผู้ให้บริการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับในการที่จะเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการและผู้ให้บริการเหล่านี้ในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับรายการ Travel Talk ได้มีโอกาสไปร่วมงานแถลงข่าว โครงการการพัฒนาและส่งเสริม ผู้ให้บริการและผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในการเตรียมความพร้อม สู่การเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับซึ่งในงานแถลงข่าวนั้นได้รับเกียรติจากรองอธิบดีกรมการท่องเที่ยวคุณภาสิทธิ์พุ่มชูศรีเป็นประธานในงานนั้นนะครับและรายการเรายังได้ตามไปที่งานสัมมนา ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสงครามด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากภาคอุตสาหกรรมบริการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นโรงแรม รีสอร์ท ร้านอาหาร สถานประกอบการนำเที่ยวธุรกิจ ธุรกิจสปา เป็นธุรกิจบริการท่องเที่ยวขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศไทย ซึ่งได้รับผลกระทบต่อการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อุตสาหกรรมดังกล่าวนั้นมีลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติจำเป็นต้องมีมาตรฐานการบริการที่ดีในระดับสากล มีการใช้ภาษาต่างประเทศในการสื่อสาร ซึ่งผู้ใช้บริการย่อมมีความคาดหวังความเป็นมืออาชีพในการให้บริการ โดยผู้ประกอบการและผู้ให้บริการการท่องเที่ยวในประเทศส่วนใหญ่ ยังมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารโดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ซึ่งนับว่าเป็นข้อด้อยของผู้ให้บริการในบ้านเรา ทำการตลาดและการให้บริการที่เหมาะสมกับความต้องการที่หลากหลายของนักท่องเที่ยว หากมีการพัฒนาที่ดีขึ้น จะทำให้เกิดความประทับใจ และนักท่องเที่ยวกลับมาใช้ซ้ำ ตรงจุดนี้สำนักพัฒนาบริการท่องเที่ยว กรมการท่องเที่ยวจึงเห็นความจำเป็นอย่างเร่งด่วน ที่จะต้องพัฒนาศักยภาพแก่ผู้ให้บริการในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทุกสาขาที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะเรื่องของการให้บริการที่มีมาตรฐาน การเรียนรู้วัฒนธรรมในกลุ่มอาเซียน ทักษะการใช้ภาษาต่างประเทศ เพื่อรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน จึงได้ร่วมมือกับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าและเครือข่ายพันธมิตรทางวิชาการ อาทิมหาวิทยาลัยศรีปทุม มหาวิทยาลัยศิลปากร รวมถึงสมาคมวิชาชีพด้านการท่องเที่ยว อาทิ สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยว สมาคมมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทยเป็นต้น ในการพัฒนาหลักสูตรอบรมให้แก่กลุ่มอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เพื่อยกระดับและเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยในงานแถลงข่าวในครั้งนั้นนะครับได้รับเกียรติจากคุณภาสิทธิ์พุ่มชูศรีรองอธิบดีกรมการท่องเที่ยวมาเป็นประธานในงานสัมมนาครั้งนั้นร่วมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบุษกรวัชรศรีโรจน์จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกับจิลโรเจอร์ดารานักแสดงพร้อมด้วยคุณบุปผาส่งสกุลชัยสาธารณสุขเมืองพัทยาและนายแพทย์บารมีเรืองกาญจนเศรษฐ์อุปนายกสมาคมโรงแรมไทยที่มาร่วมเสวนาพูดถึงโครงการในครั้งนี้ หลังจากที่รายการ Travel Talk ได้ไปร่วมงานแถลงข่าวเราก็มีโอกาสได้เดินทางไปที่งานสัมมนาโครงการในครั้งนี้ครับ โดยจังหวัดแรกที่นำร่องก็คือจังหวัดสมุทรสงครามสถานที่ในการจัดฝึกอบรมในครั้งนี้ก็คือบ้านท้ายหาดรีสอร์ทซึ่งถือว่าเป็นสถานที่จัดงานที่สวยงามมากเลยครับโดยมีผู้สนใจและเข้าร่วมงานสัมมนาในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก มีการประชุมสัมมนาเรื่องต่างๆให้กับผู้ที่สนใจอาทิเรื่องของมาตรฐานโรงแรมและรีสอร์ทมาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวมาตรฐานบริการ และยังมีอีกหนึ่งจุดในการสัมมนานั่นก็คือที่อุทยานรสองซึ่งที่นี่ได้มีการสัมมนาในเรื่องมาตรฐานร้านขายของที่ระลึกและมาตรฐานเรือนำเที่ยวซึ่งก็ได้รับความสนใจไม่แพ้กันเลยครับ การจัดฝึกอบรมครั้งนี้ครอบคลุมทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคโดยกรมการท่องเที่ยวเล็งผลถึงการพัฒนาส่งเสริมผู้ประกอบการผู้ให้บริการในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในสาขาบริการที่พัก บริการร้านอาหารบริการร้านขายของที่ระลึกบริการขนส่งทางบกทางน้ำเพื่อรองรับการเปิดเสรีอาเซียนจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย คนเพื่อยกระดับคุณภาพมาตรฐานการให้บริการและยกระดับภาคอุตสาหกรรมบริการการท่องเที่ยวในประเทศไทยให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลกต่อไป และวันนี้ในรายการ Travel Talk ของเรานะครับเราได้รับเกียรติอย่างสูงจากรองอธิบดีกรมการท่องเที่ยวคุณภาสิทธิ์พุ่มชูศรีซึ่งจะมาเล่าให้เราฟังถึงที่มาของโครงการรายละเอียดของโครงการกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในโครงการรวมไปถึงประโยชน์ที่ทั้งผู้ที่เข้าร่วมโครงการและภาคประชาชนจะได้รับจากโครงการการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการและผู้ให้บริการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาพบกับท่านครับ
สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน